ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับ พบกับเรือสำเภาโชคลาภนะ ก็ขอส่งท้ายปีกันนะครับสำหรับวันที่ 31 ธันวาคม 2568 นะครับ ก็ พอดีมีลูกค้านะครับ ลูกค้าผม สั่งเรือไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้งานที่บ้านของเขานั้น เกิดความชำรุดเสียหายนะครับเห็นไหม
ค้นหาความ
นะครับเนี่ย
ที่ไกล
ก็จะเอามาให้ผม บิ้วให้ใหม่นะครับทำการซ่อมให้ใหม่นะครับว่า เขาเสียดายมากเลยนะครับ แล้วมีความผูกพันนะ มีความผูกพันกับงานชิ้นนี้มากนะครับ แล้วเขาฉลกนะครับ เขาฉลกกับ มังกรด้วยนะครับให้มีมังกรกี่ตัวเนี่ยไม่ได้นับเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9มังกร9ตัวนะครับ ทั้งหมด9ตัวมังกรมีทั้งหมด9ตัว
เรือที่แล่น
แต่ละตัวนั้น
ขอให้ชีวิตลุล่วง เรือเข้าฝั่ง
สภาพก็มีความเสียหาย ไม่เสียหายนะครับมังกรไม่เสียหายมีแต่พื้นหลังนะ พื้นหลังที่เสียหายแต่ตรงนี้เดี๋ยวทำ เป็นสีขาวให้
นี่คือความเชื่อสืบ
เข้าใหม่นะครับ
ของคนไทยเชื้อสายจีน ให้เรือนำ
ส่วนกรอบตรงนี้นะครับ ที่เป็นงานตรงนี้ก็แตกนะเดี๋ยว ผมทำกรอบไม้ให้เลยนะ นะครับ ตรงนี้ก็แตกนะเดี๋ยว เราทำเป็นกรอบไม้ให้เลยนะ ก็มีความเสียหายเป็น บางส่วนนะครับ แต่ในบางส่วนนั้นเสียหายเยอะอึ๊บเนี่ย <coughs> ก็ ขอโทษทีนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เป็น ไม้อัดนะครับ เป็นไม้อัดน่าจะเป็นอัดชานอ้อยนะครับเห็นไหม ผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่ให้สวย กลับมาสวยเหมือนเดิมนะครับ หรืออาจจะสวยกว่าเดิมก็ได้
หาความรู้
นะครับ
ที่ไกล
เนี่ยเห็นไหม
ดินแดนใหม่นำพาสินค้าและความหวังกลับบ้านด้วยใจเด็ด
ไม้ โดนน้ำพอโดนน้ำเสร็จแล้วไม้ก็จะพองนะครับ
คือสลักแห่งความรุ่งเรือง
ตรงนี้จะพอง หลายปีไปแล้วจะพอง นะ
นำโชคลาภและบารมี
นั่นแหละ
ค่าความสำเร็จอันยิ่งใหญ่
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าแนวทางการซ่อมนะครับว่า
ที่ทำงาน
จะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ
ชีวิต
สำหรับ
ก้าวไปสู่ฝั่งฝัน
งานส่งท้ายปี
เรือที่
ของ
ไป ขอให้
ปีนี้นะครับ 2568 นะครับ ปีใหม่เดี๋ยวก็จะเริ่ม ซ่อมงานนะครับแล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งลำนะครับ
มีไว้
ลูกค้า นำมาให้ซ่อมนะครับ เขามีความผูกพันนะกับงานนะครับกับเรือ ของเขานะครับ ก็ เขาเก็บรักษาไว้อย่างดีก็หาคนซ่อมไม่มีนะครับ เมื่อวานผมก็ไป รับมานะครับเดี๋ยวผมซ่อมให้นะครับ ผมไปส่งงานของผมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ลูกค้ามีงานก็ให้ผมกลับมาซ่อมอีกนะครับนะก็เป็นไปตามวัฏจักรนะครับ โอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจอยากที่จะมีเรือสำเภาหรืออยากจะซ่อมงานไม้งานแบบนี้นะครับ หรืองานเรือสำเภานะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่ 063 368 6833 นะครับ หรือจะเป็น Line ID ที่รัดเดินครับ RATTDR นะครับ วันนี้ขอส่งความสุข ปีเก่านะครับ2568ต้อนรับปีใหม่ มีความสุขกันทุกคนนะครับสำหรับปีใหม่ สวัสดีครับ